สวัสดีค่ะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดแปร๊ดนะคะ เรามาดูกัน ใครขนอะไรมาจากไหน เอ้ย บัดนี้ รถใครมาเนาะ คันละจักหมื่นเนาะนี่เนาะ ห่อมาอย่างดีค่ะ ซีลมาอย่างดีเลย อย่างสวยเลยค่ะ เจ้าของรถ ฟ้าใสไรเดอร์ค่ะ มาถึงเมื่อคืน ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ นี่ วันนี้จะเอารถมาเข้าสนามนะคะ สองคันนะคะ สวยมาก มีแต่คันสวยๆ เลย เชื่อว่าหนุ่มๆ หลายๆ ท่านนะคะ คลั่งไคล้ในเรื่องรถมอไซค์อยู่นะคะ เอ๊ะ อาจจะคันปะ อือ อือ
ตัดเรียงกันได้เลยคู่นี้
อาจจะคันปะ
บ่
หืม
บ่
บ่
ผมมักมอไซค์หรอก
ผมมักแต่แมคโครติ ก็รถใหญ่ติ
โอ้ อะไรเนี่ย ยามาฮ่า ยามาฮ่ากับซูซูกิ ตัดเรียงกันได้เลยอ่ะ เหลือเลย
ขนาดรุ่นยังบ่ฮู้เลย
RGV นี่ RGV อันนี้อะไร
จักแล้ว
อันนี้อะไรวะ ZR TZR
ฮะ
อ๋อ TZR TZR ทำไมตัวนี้มันใหญ่จังต้องแปลงเลย ปกติมันมีไหมเนี่ยไอ้ท่อนี้น่าจะแปลงนะ น่าจะแปลงมาใส่ตรงนี้ ใช่ไหมลุง
อะไร
ท่อนี้แปลงมาใส่ตรงนี้
ไม่
ฮะ
เป็นอย่างนั้นมาเลย
ของมันนี้เลยนะ
ใช่
ใช่ป่ะ มันเป็นรถนอกป่ะ
รถญี่ปุ่น
โอ้นำเข้า บ้านเราไม่มี
ไม่มี
อันนี้ TZR ไหม
TZR 250
แต่ TZR บ้านเราไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
มันก็ คล้ายๆกันแหละแต่ว่า อันนี้มันสองสูบ
พ่อจับท้องออกมาหน่อย ใต้ท้องรถเร็วจับ
ท้อง
เอามา
ไหน ไหนมัน
นี่
ไปเลยบ่
ล้างเดี๋ยว ไปอยู่เดี๋ยว
อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
GCC นะ
250
250
สองสูบ
อันนี้ก็250
ใช่
โอ้ฟัดเวียงกันได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม
รุ่นเดียวกันยุคเดียวกัน
โอ
ยุคเดียวกั้น
ตัวไหนราคาดีกว่าครับ
โอ้ อย่าพูดถึงเรื่องราคาเลย มันไม่มีขายแล้วตอนนี้
เนี่ย
ไม่มีขายละถึงมีขายก็ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ขายแล้วเขาจะเก็บกัน
ไม่ เก็บกันเลย โอ้
อันนี้หมดไปก็ประมาณ500,000นะทีสดา
นี่นะ อู้
แล้วขายไหมลุงขายไหมนี่
ไหน
ขายไหม ไม่ขายเหมือนกัน
ให้ล้านหนึ่งก็ไม่ขาย
โอ้ย
ให้ล้านหนึ่งก็ไม่ขาย
อีหลีนะ
จริง
เก็บไปยัง
ๆเอา
<laughs>
เขาเรียกว่า
คนมันชอบเนาะ
เขาเป็นครูเขาเป็นของทำมาหากิน
อ๋อ
เรามีชื่อเสียงมีคนรู้จักได้ก็เพราะ มอไซค์
อ๋อ สองคันนี้ไม่ขาย ให้ไงก็ไม่ขาย
ไม่ อันนี้รถน้อง
อ๋อ
หมอกลงเต็มรถเลยอะไรเต็ม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฟ้าใสไรเดอร์จะไปสนาม สนามอะไรนะ สนามช้างอารีนา
สนามสร้าง
สนามสร้างบุรีรัมย์ มีรถก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้กลับบ้านเกือบทุกเดือนเลย
โอ้อะไรเต็ม รถอะไรครับ
โชคดีที่
ก ลับบ่อยมาก
ใช่โชคดีที่ มีสนามที่บุรีรัมย์ทำให้พี่ชายได้กลับมาหาพ่อกับแม่บ่อยมาก
บุรีรัมย์แต่งอะไร โซ่อะไรแต่งอะไร
ไหน ไอ้นี่ไงอะไรแต่ง
บ๊ายบายค่ะพี่ๆ
รถสิบล้อรถบรรทุก